ใจสุภาพ ซึมซาบใจชน ผู้คนสรรเสริญกดไลค์ กระด้างถือดีต้องเบ่งกล้ามโชว์ความแข็งแรงคนกระด้างถือดี สองข้างเลยแต่พระอาจารย์ถือไม้พระอาจารย์บอกกระด้างถือดี มิมีจำเริญ น่ารักเหลือเกิน ให้พระอาจารย์ลองทำหน่อยน่ารักเหลือเกิน คนที่อ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็ไหว้อีกหนึ่งครั้ง พระอาจารย์มาหน้าด้านอีกรอบหนึ่งเร็ว โอ้หนอยับ อ่อนน้อมถ่อมกายไอ้ไหว้อ่อนน้อมถ่อมกาย จิตใจสุภาพหัวใจหัวใจ จิตใจสุภาพ ยีติปีกนะ จิตใจสุภาพ ซึมซาบใจชน ผู้คนสรรเสริญ กระด้างถือดี อาจารย์ให้ทำทีละแถวนะครับมิมีจำเริญ น่ารักเหลือเกิน นี่นะเนี่ยดีคางเนี่ย น่ารักเหลือเกิน คนที่อ่อนน้อมถ่อมตน ผมจะให้พระอาจารย์เลือกตัวแทนกลุ่ม หนึ่งคนมาแข่งกัน ผมก็หนึ่งคนพระอาจารย์ก็หนึ่งคนอาจารย์หนึ่งคน
ยิงชัย
หญิงก็ได้ชายก็ได้ คนที่ไม่ตั้งใจให้เอาออกมา
โอเค
ดูนะครับดูนะครับว่าใครที่จะได้คัดมา อ่อนน้อมถ่อมกาย
ปะ
จิตใจสุภาพ ซึมซาบใจชน ผู้คนสรรเสริญ บอกลูกน้องไม่คัดเลือกเลยกระด้างถือดี มิตรมีจำเริญ น่ารักเหลือเกิน คนที่อ่อนน้อมถ่อมตน อ่อนน้อมถ่อมกาย จิตใจสุภาพ ซึมซาบใจชน ผู้คนสรรเสริญ กระด้างถือดี มิมีจำเริญ น่ารักเหลือเกิน คนที่อ่อนน้อมถ่อมตน อาจารย์ยุโรปได้หรือยัง
ได้แล้ว
อ้าวคนไหนครับชี้เลยต้องบอกมา
<laughs>
พระอาจารย์อาราเต้หามา แถวของตัวเอง
เอานั่นนี่แถวไหนนี่
อ๋อสวัสดีจ้ะ
เออไปไปไป ไปกันได้ปั๊บเดี๋ยวเขามีรางวัลให้มา <laughs>
ได้หรือยังเดี๋ยวผมมองหาผมก่อน ไหน มีผู้หญิงก็มีนะ ผมมองหาแบบทรงแป๊บๆหน่อย
ไปแข่งขันกัน เราต้องสู้เขาให้ได้นะลูก
ได้ยังได้ยังได้ยัง เนี่ยไหนคนไหนมา มาเร็ว นี่ของผมคนนี้มานี่นี่นี่ มา มา มาเร็วมา ดูอะไรมา มา ไม่กล้าใหม่ ไหนได้ยังได้ยังได้ยังไม่มาก็ต้องมา มาเท่าไหร่
นี่
ผู้หญิงก็ได้
สู้เขาให้ได้เด้อ
เนี่ยนี่มา มา
นี่
มา พร้อมกันก่อนพร้อมกันก่อน อ่อนน้อมถ่อมกาย พูดดังๆอ่อนน้อมถ่อมกาย ใครไม่พูดเดี๋ยวจะให้ออกมาพิเศษไอ้นี้ด้วยที่ทำนั้นผิด นี่เอาด้วยนะ อ่อนน้อมถ่อมกาย จิตใจสุภาพ ซึมซาบใจชน ผู้คนสรรเสริญ กระด้างถือดี มิมีจำเริญ น่ารักเหลือเกินสองมือ คนที่อ่อนน้อมถ่อมตน ทีละคนนะทีนี้เอาเริ่มจากทางนู้นก่อน ของพระยุโรปก่อน ห้ามบอกนะห้ามบอก อ่อนน้อมถ่อมกาย ไหว้ด้วยสิอ่อนน้อมถ่อมกาย จิตใจสุภาพ ซึมซาบใจชน ผู้คนสรรเสริญ กระด้างถือดี มิมีจำเริญ น่ารักเหลือเกิน คนที่อ่อนน้อมถ่อมตน
นี่
ปรบมือหน่อย ของหลวงพี่เต้ อ่อนน้อมถ่อมกาย เนาะ จิตใจ ขาชิดดิ จิตใจสุภาพ
โอ้
จิตใจจิตใจยังไงจิตใจสุภาพ
ตระ
จิตใจสุภาพ จิตใจสุภาพหลวงพี่เต้ยังไงจิตใจสุภาพ จิตใจจิตใจ จิตใจ หัวใจ จิตใจสุภาพ ซึมซาบใจชน ผู้คนสรรเสริญ กระด้างถือดี ไปมาอีกแล้ว กระด้างถือดี มิมีจำเริญ สองมือสองมือ น่ารักเหลือเกิน น่ารักน่ารักนี่ คนที่อ่อนน้อมถ่อมตน มาดูของพระอาจารย์มาก อ่อนน้อมถ่อมกาย จิตใจสุภาพ ซึมซาบใจชน ผู้คนสรรเสริญ กระด้างถือดี มิมีจำเริญ น่าเกลียด ผิดผิดผิดผู้ผิด น่ารักเหลือเกิน คนที่อ่อนน้อมถ่อมตน พระเอกของเรา อ่อนน้อมถ่อมกาย จิตใจสุภาพ ซึมซาบใจชน ผู้คนสรรเสริญ กระด้างถือดี มิมีจำเริญ น่ารักเหลือเกิน คนที่อ่อนน้อมถ่อมตน เดี๋ยวพระอาจารย์ปรบมือให้ทั้งสี่คนหน่อย อย่าเพิ่งนั่ง เดี๋ยว มานี่ก่อน พระอาจารย์มีรางวัลให้นะ ทั้งสี่คนนะ อุตส่าห์เตรียมมาจากอิตาลี อิตาลี รางวัลคนแรกก่อนลูก รางวัลชนิดนี้ จากแดนไกลลูก ไปที่ประเทศอะไรนะ เอธิโอเปีย
เอธิโอเปีย
ไกลมากลูก ราคาประมาณ 3,000 กว่าบาทนะ ชิ้นแรกพระอาจารย์ตั้งใจ เป็นของหายากลูก พระอาจารย์หาทั้งคืนแล้วยังหาไม่เจอนะ ตอนนี้ยังไม่เจอ หายังไม่เจอ เป็นของรางวัลหายาก นะ เก็บไว้เป็นที่ระลึก ไว้นึกถึงหน้าของพระอาจารย์ยุโรป นะ เป็นของรางวัลหายาก ราคา 3,000 กว่าบาทลูก หายาก นะ ชนิดนี้ เป็นรางวัลจากใจ ของหายากลูก เราก็เสียดายเป็นธรรมดา ถ่ายรูปเป็นที่ระทึกก่อน
อ้าว
ของต่อมานี้ถึงแม้ว่าจะมีผิดพลาดบ้างก็ อันนี้จากญี่ปุ่นดีกว่า จากญี่ปุ่นลูก อันนี้ของจริงนะ จากญี่ปุ่น
<laughs> ไอ้นู่น
จากญี่ปุ่นลูก เก็บไว้เป็นที่ระลึก อายิโนโมโตะ ต่อมาลูกจาก จากทะเลอันดามัน จากทะเล โอ้รางวัล โอ้รางวัลลูก ต้องเก็บเอาไว้ สัก3 ปีไว้เป็นที่ระลึก รางวัลชิ้นนี้ อันนี้จากประเทศจีนเนาะหรือเกาหลี
เกาหลี
เกาหลีลูกเกาหลี เกาหลีลูก
<laughs>
ปรบมือให้เพื่อนหน่อย สะอาด สะอาดยังไงเคยอบรมมาไหม สะอาดตีหน้าตักหนึ่งครั้งสะอาด สว่าง สงบ สะอาด สว่าง สงบ อ่อนน้อมถ่อมกาย ยังไงอ่อนน้อมถ่อมกายลองดูก่อนทบทวนความรู้อ่อนน้อมถ่อมกาย ท่องพร้อมกันอ่อนน้อมถ่อมกาย จิตใจสุภาพ ซึมซาบใจชน ผู้คนสรรเสริญ กระด้างถือดี มิมีจำเริญ น่ารักเหลือเกิน คนที่อ่อนน้อมถ่อมตน เสียงยังไม่ดังครับดังเมื่อไหร่ก็หยุดเมื่อนั้นอ่อนน้อมถ่อมกาย จิตใจสุภาพ ซึมซาบใจชน ผู้คนสรรเสริญ กระด้างถือดี มิมีจำเริญ น่ารักเหลือเกิน คนที่อ่อนน้อมถ่อมตน พูดตามพระอาจารย์นะต่อไปพระอาจารย์จะให้พูดตามพระอาจารย์คำสุดท้ายเฉพาะคำสุดท้ายนะครับ ยกตัวอย่างก่อน มีอยู่วันหนึ่ง คำสุดท้ายคำเดียวมีอยู่วันหนึ่ง เนาะ คำสุดท้ายลูกคำเดียวนะ พูดตามคำสุดท้ายมีอยู่วันหนึ่ง มีอยู่วันหนึ่งเราพูดคำสุดท้ายแค่คำเดียวหนึ่งมีอยู่วันหนึ่ง เดินไปในป่า เคยเล่นไหมเนี่ย ฤาษีถามว่า เคยเล่นยัง เคยไหมเคยไหม มีอยู่วันหนึ่ง เดินไปในป่า นี่แหละ นักเรียนโรงเรียนนี้ชื่อโรงเรียนอะไร โรงเรียนบ้านหนองหรี่นะนักเรียนโรงเรียนนี้ดี นิสัยก็ดี มารยาทก็ดี คุณครูก็ใจดี ใช่ไหม นี่ นักเรียนหญิงก็สวย หนอสวย นักเรียนชายก็หล่อ หล่อจริงไหม หล่อไหม หล่อได้นะ นักเรียนโรงเรียนนี้ดี นักเรียนหญิงก็สวย นักเรียนชายก็หล่อ คุณครูมีแต่คนใจดี นักเรียนก็นิสัยดี เพราะว่านักเรียนมาเรียนไม่เคยสาย ถึงสายก็ไม่บ่อย ถึงบ่อยก็ไม่มาก ถึงมากก็ไม่เยอะ ดีตรงไหนวะ นักเรียนโรงเรียนนี้ดี นักเรียนโรงเรียนนี้ดี คุณครูก็ใจดี เพราะว่าการบ้านคุณครูไม่เคยสั่ง ถึงสั่งก็สั่งไม่เยอะ ถึงเยอะก็ไม่บ่อย มันเหมือนเป็นความอึดอั้นตันใจยังไงก็ไม่รู้ นักเรียนโรงเรียนนี้ดี คุณครูก็ใจดี นักเรียนก็นิสัยดี มาเรียนก็ไม่เคยโดด นิสัยแย่มาก นักเรียนโรงเรียนนี้ดี คุณครูก็ใจดี เพราะว่าการบ้านไม่เคยสั่ง แล้วเวลาสั่งทำส่งหรือไม่ มันก็เป็นแบบเนี้ย เวลาไม่ส่งคุณครูก็ไม่ตี ไม่ด่า ไม่ว่า โอ้โห ทุกอย่างในโรงเรียนนี้ นักเรียนโรงเรียนนี้ดี เหล้าก็ไม่เคยดื่ม บุหรี่ก็ไม่เคยสูบ กัญชาก็ไม่เคยสูบ น้ำท่อมก็ไม่เคยดื่ม โอ้ รับไม่ได้ นักเรียนโรงเรียนนี้ดี นักเรียนโรงเรียนนี้ดี การพนันก็ไม่เคยเล่น ไม่ยุ่ง ไม่เกี่ยว ไม่ข้อง ที่พูดมาทั้งหมดไม่ใช่ความจริง ไม่จริง ไม่จริง ก็บอกว่าไม่จริง ไม่จริง ไม่จริง นี่บอกว่าไม่จริง ความจริงก็จริง ยอมแล้วปรบมือหนึ่งครั้ง ตอนนี้เวลา ใกล้ถึงเวลาให้อาหาร ของพวกเรา นะครับ นิมนต์พระอาจารย์ยุโรปได้มาพบปะ อีก เล็กน้อย